เก็บไหมอะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ฟาร์มมอฟฟินมะยางสิไปเฮ็ดลูกชิ้นได้มาเห็นยอดกระเดา แต่ว่าหม่องสิเก็บนี่คือจังมันสิได้งวยลงนี่แหละ
เดี๋ยวค่อยเก็บเองค่อยบ่ค่อยเดี้ยงเท่าไหร่
<laughs> เดี่ยงทั้งสองคนได้เป็นหมาขาลากพี่น้องเอ้ยเมื่อนยายบักพริก ยายบักพริกจมผิดทาเบิ่งแต่บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนี่เป็นหยัง อันพี่น้องว่าพาไปตกปลานะยายว่าซั่น
เฮ้ยเบิ่งกินกับก้อยไหม
มื้ออื่นแหละมื้ออื่นไปเอาอัน มื้อนั้นก็ไปขัดเอาเนื้อเขาเจ้าก้อนหนึ่งพุ่น
อย่ามาเว้าหลายเรื่องก้อยเรื่องลาบนะ อุ้ยมันงามอีหลีเด้แกงใส่อัน
อ่ะพี่เขาถือไว้กันนะ แก ตกมันสิได้มีมือก่อผู้เดียวเป็นอย่างนี้
แกง
โอ้ย
แกงใส่หมูสามชั้นน่ะแกงแกงแกงใส่หนังหมูมันแกงขี้เหล็กอะ
แมน อ้อม แกงอ้อมพอดีนี่ เนาะ
แม่น
แกงอ่อม
ขมอินนิดๆเดี๋ยวไป
บ่ขมคักดอก
แล้วมีอีกต้นหนึ่งนะที่มันกำลังออกดอกอะอยากได้ดอกมากกว่า อ๋อ ข่อยบ่ย้านนะข่อยย้านก็ตกลงไปนี่
ระวัง
เนี่ย เออ เอา ดิ้น stop me
มื้อนั้นไปรับอันนั้นนะไปสั่งอันเนื้อบดหมูบดเขาเจ้ามาเฮ็ดลูกให้อาพาเฮ็ดลูกชิ้น ไปเห็นเนื้อเขาเจ้างามๆ ก้อนหนึ่ง พากันไปกลุ่มยืนเฝ้าถ้าเอา
ทำอะไร
<laughs> ถามแล้วว่าให้ตุกข่อยซาก่อนนี่เอาไปแม่ว่าซั่นว่า
ทำอะไรหนีบุญหัวอีเนี่ย อุ้ยมันจะออกดอกไหมเนี่ยไม่แล้วเนี่ย
บ่บ่
แต่มันมีต้นหนึ่งออกดอกอยู่ข้างหน้า
นี่พี่น้องสิอ้อมใส่กระอ้อมอ้อมใส่อันกระดูกหมูอ่อน
ออมใส่กระดูกหมูได้นะ อ่า
สั่งไว้แล้วยี่สิบโลแม่นบ่
ใช่มันจะได้ค่ะบอ
เอาได้ได้บ่ได้ก็สิได้ไปกลุ่มคอกระดูกแล้วนี่แหละบัดนี้
ถ้าไปสั่งหมูบดเขาเพิ่มนะเลยลูกชิ้น
สั่งหมูบดสั่งเนื้อบดปะพี่น้องไปเก็บต้นพุ่นต่อต้นนี้เอาบ่ได้อีกแล้วพุ่นนะเพราะว่ามันอยู่สูงแฮง
มันลงบ่ได้ค่ะ
มันลงบ่ได้มันสิไหลลุดเลือด
ถ้าลงไปมันสิเที่ยง
แล้วมันสิย่างบ่ได้บ่มีผู้ปัวเด้ เขาสิหาเมียใหม่ ไปฟินไหมยาง พี่น้องว่าน่ะย้ายพาไปตกผะไปอยู่เด้อค่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปล้มแฮง ล้มแฮงคัก <laughs> มันแดดแต่ว่าหังล้มล้มก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป
ที่หนาไงเขาที่หนาแดดเปรี้ยงๆ
อันคนน้อยเล่นขี้ตมมาเป็นควายน้อยเกียกตม ปักลา ต้นแอปเปิลเดี๋ยวสิพามาเก็บไปดองอีก
อีลาคนว่าเจ้าดองแซ่บ
เออ
อันดองใส่น้ำตาลน่ะข่อยบ่
มันมามันเอาไปดองแล้วมันหวานบ่แซ่บว่าซั่นว่า
ถ้าเจ้าสิดองให้ข่อยกินกรุณาบ่ใส่น้ำตาลข่อยบ่เป็น
ดองเค็มนะ
แม่ข่อยดองข่อยข่อยกินดองเกลือบ่กินดองน้ำตาล
พวกนี้พี่น้องงามเลยต้นนี่ สิได้เอาอัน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 แนวต้อยมาดึงเอาดึงเอา มันนั่นมันเดลงรางมันก็สิกิ้งคุลุคือเก่าคนก็เลย
เขาจะว่าแพงเพราะว่าอย่างไรมันของ
มันขึ้นเองน้ำทางเต็มอยู่เนี่ยพี่น้องกำลังเฮ็ดลูกชิ้นค่ะ ปั่นลูกชิ้น แล้วปั่นอีก ผสมแล้วก็มาปั้น
ผสมมันบ่นุ่ม
ปั้นตัวนี้แล้วก็มาปั้นใส่เครื่องนี่แล้วก็มาปั้นใส่เครื่องนี่ค่ะ อยากมา
ต้องให้เบิ่งความเด้งไหมเนี่ยมันต้องมันต้องประมาณพี่เลยเด้ อือหือเห็นไหมนี่ ความเหนียวเด้งของเนื้อ ตอนปั้นก็จะประมาณ นี่เนาะตัก อาผ้ามากลูกไง <laughs> บ่มักลูกน้อย นั่นของที่เรายังนั่นแล้ว ผู้หนึ่งปั่นซ้ายผู้หนึ่งปั่นขวา
ปั่นคนละทางปั่นซอยกัน
จะสแกนให้ มือปั่นอันดับหนึ่ง <laughs> มาแล้ว ปั่นยุบยิบยิบยิบ เดี๋ยวจะทายให้เบิ่งตอนเขาอย่างก็คือตอนผ่าข้างในเนาะ โคตรละเอียด
เด้งมาก นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันที่ว่าว่าได้ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกะค่าเฮ็ดเวียกนี่ล่ะจ้าเฮ็ดของขายใช้งานไทย
เราว่าเรามักปั่นข้อยก็ให้เลาปั่นข้อยปั่น อืมมันสิได้ปั่นอีกกระทะบ่เจ้าเจ้ามันปั่นลูกน้อยเขาปั่นลูกบักใหญ่บ่เห็นบ่เลย
ได้เลยได้หยับมาตีหยับมาเบิ่นเบิ่ง
นี่สิ นี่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 
บอกพิธีเพิ่นนำแน่น้ำอย่าเดือด
น้ำห้ามเดือดนะคะเพราะว่าถ้าน้ำเดือดลูกชิ้นแตกนะลูกชิ้นบ่เรียบน้ำต้องนิ่งค่ะเดือดแล้วก็ผ่อนไฟลงผ่อนไฟลงจนน้ำนิ่งน้ำนิ่งแล้วค่อยปั้นลูกชิ้นลงไปใจเย็นๆต้มค่ะซั้นลูกชิ้นมันจะแตกแล้วก็มันเป็นฟองอากาศข้างในนะคะ
จะไม่เด้งนะคะ
ตอนปั้นใส่น้ำแข็งนั่นนะคะเพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนถ้าบ่ใส่น้ำแข็งเนื้อมันจะสุก
เดี๋ยวงวดหน้าสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องค่ะแต่เสียงดังแน่
อืมเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนการปรุงแล้วกันเนาะ เป็นสูตร ลับบ่บอกไผเด้อนี่อุตส่าห์บอกในคลิป น้ำเย็นหยังแหน่
โอ้แม่ลูก
ก็ยังมีน้ำเย็นมีหยังแหน่ต่างๆที่ใส่ไปเนาะเครื่องปรุงอะ แต่ว่าสำคัญตอนต้มอะน้ำห้ามเดือดนะคะ
ไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้ว
แล้วก็ลงน็อกน้ำเย็นเลย
ป้ายไปลงนอกน้ำเย็น หม้อนั่นสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
หม้อนี้จะลูกใหญ่แน่
จะไปลง
อ่าอาภาบอกบอกไปมาเอียงหน่อยๆนั่นแล้วเสียเวลา เย็นใส่น้ำแข็งไปเลยเด้อ
อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เด้อค่ะเด้อ
บีบมันแน่ย้ายความเนียมแดงดึงดังดึงดัง
เด้งดึงดึงเด้อค่ะเด้อ อันนี้อันนี้ลูกน้อยได้แล้วสุดหนึ่งละได้แล้วหม้อหนึ่งละ
แล้วก็
โอ้ย เด้งดีเป็นตาหน่ายแข็งดี
เดี๋ยวปาดให้ดูเดี๋ยวปาดให้ดูนะ
เดี๋ยวจะปาดให้ดูเส้นมาปาดซะนะ
เดี๋ยวผ่าให้ดูเพื่อปาด นี่คือข้างในนะคะอุ้ยเนียนดีเนาะ
เนียนมาก
เนียนน้ำพอยังแบบ ดึงดึงมากเลย แล้วความอร่อยคือ
แซ่บเวอร์
กินเข้าไปเจ้าไปลูกอ้วนอยู่
อีกแล้วพี่น้อง
กินผู้ละเครื่อง
อืม